ทำการตลาดแบบใหม่ด้วยกลยุทธ์ 4C การตลาดที่เน้นบริการและความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก เพื่อที่ทางแบรนด์นั้นจะได้มีโอกาสทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วย C ที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือ Customer Value สินค้าตรงตามความต้องการของลูกค้า คุณต้องรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าลูกค้าของคุณนั้นคือใคร และมีความต้องการอะไร เพื่อที่ทางคุณนั้นจะได้ทำสินค้าออกมาได้ตอบโจทย์อย่างตรงจุดมากขึ้นค่ะ C ที่ 2 นะคะ Cost to Customer ค่ะ ความคุ้มค่าของลูกค้านะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบกันค่ะ ระหว่างราคาสินค้าและความคุ้มค่าของสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางแบรนด์ของคุณเองก็ต้องมีการวางแผน เพื่อสนองความคุ้มค่าให้กับลูกค้าอยู่เสมอค่ะ C ที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ communication ค่ะ การสื่อสารหาลูกค้าค่ะ คุณต้องดูนะคะว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเขาชอบสื่อแบบไหน รวมไปถึงโฆษณาหรือข้อความว่าเป็นแบบใด เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ลูกค้านั้นเกิดการตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ และ C สุดท้ายคือ C ที่ 4 ค่ะ convenience ค่ะ การซื้อสินค้าได้สะดวก ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าในแพลตฟอร์มใดก็ตามนะคะ การซื้อสินค้าที่สะดวกและรวดเร็วเนี่ยคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งค่ะ และคุณนะคะก็ควรที่จะทำการสำรวจข้อมูลการสั่งซื้อเอาไว้ด้วย เพราะการสำรวจนี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มฐานลูกค้าให้กับแบรนด์ของคุณมากขึ้นค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆของ Market 7 ย่านน้ำนะคะ ทุก 7 วันเนี่ยเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ